สบายดี สบายดี มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับช่องยูทูบบ่าวมนต์คนเหล่านาด มื้อนี้ก็มาหาปลาคือเก่าพี่น้อง
เป็นไดเบิ่งแต่มีแต่ไอ้เซียนแหขี้เมาบ่วะ เขาสินำของยักษ์ขึ้น บัดเจ้ามาเบิ่งเด้อ บัดเอาขึ้นฝั่ง
เดี๋ยวเอาขึ้นฝั่งก็จะได้แฮงดี แฮงได้คลิปดี <laughs> บรรยากาศตอนเช้าๆ พี่น้อง ก่อนจะลงบ่อหาปลา
ร่องน้ำอยู่กลางบ่ลึก
ถ่ายบรรยากาศบ่อให้พี่น้องเบิ่ง ตอนนี้ก็แดดพี่น้อง บรรยากาศอยู่ที่กรุงเทพมหานครก็แดดพี่น้อง
เนี่ยมันหนักโพด มันเมื่อย
เทียนทะเลซอย 21 พี่น้อง หรือว่าซอย 21 เนาะ ทีมงานหาปลากำลังจะลงบ่อพี่น้อง
แต่ว่าบางอย่าง
เตรียมแหแล้ว บรรยากาศก่อนจะลงบ่อพี่น้อง <laughs> บรรยากาศก่อนจะลงบ่อกะมาซื้อกับข้าวกินก่อนพี่น้อง
มันต้องมีส่วนเกี่ยวอิหยังกับเขาจริงๆ
อย่างเดียว แม่ค้าหน้าดำ แม่ค้าหน้าดำ
ก่อนจะลงบ่อก็มาซื้อกับข้าวกินก่อนพี่น้อง มีส้มตำ มีกับข้าวหลายๆ อย่างพี่น้อง
ซุ่มหม่องมุมเลย ของกวาด
มาเบิ่งทางนี้พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ ก่อนจะลงบ่อพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้อง
ครับผม
มื้อนี้มีรถหลายพี่น้อง จอดเป็นแถวเลย ทีมงานหาปลา บรรยากาศตอนเช้าๆ พี่น้อง ใกล้จะลงบ่อแล้วพี่น้อง
เนี่ยทีมงานเก่าๆ เนี่ย
ทีมงานหาปลาพี่น้อง
สิลงน้ำเติมสักวัน
เติมอาหาร เติมเหยื่อก่อนจังลง
เติมพลัง
เติมพลังก่อน ทีมงานเก่าๆ เติมพลังซะก่อนเด้อ
ให้พี่น้องติดตามทางช่องยูทูบบ่าวมนต์คนเหล่านาดเด้อพี่น้อง
ครับ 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 ครับ
เขามา เขามาแล้ว
สปป.ลาวเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศตอนเช้าๆ ก่อนจะลงบ่อ
เอาหน้าตาให้เบิ่งได้ไปหยังผู้สาวเลย
ไหน
เดี๋ยว เอามา ฮอดพี่น้องทั้ง สปป.ลาวนี่เด้อครับ คิดฮอด ครับ คือเก่าละ ไปดูอยู่ผมก็ได้
เดือนหนึ่ง แขวงใดเนาะ
เดือนหนึ่งไปสองเทื่อ ไปแถวสะหวันนะเขตนะครับ
อ๋อ สะหวันนะเขตกับบ้านอันผมนี่แหละครับ
ครับ ไปเฮ็ดงานเกี่ยวกับพวก AU ไปซั่นนะ
อ๋อ
ครับ ครับ นะ เอาไว้ เดี๋ยวเจอกัน
ครับ ขอบคุณ
ลงหว่านแหก่อน
ขอบคุณครับ
ครับ ครับ ครับ
เอาบรรยากาศที่บ่อนี่แหละครับ
ส่งมิกปากเซ่ดิ
แม่น
เอาตัว มันม่วนตัว
บรรยากาศ
บรรยากาศ
ที่มาจับปลาพี่น้อง กำลังจะลงบ่อ
จับปลา
กำลังจะลงบ่อพี่น้อง
มื้อนี้ขอ 10 โต พงครับ พงล้วน ครับ 10 ตัวพอ
ครับ
ครับ เจอกัน ขอบคุณครับ
ครับ บรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้อง ก่อนจะลงบ่อ ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องทางบ้านได้เบิ่งได้ชม ก่อนจะลงหาปลายามเช้าๆ พี่น้อง ถ่ายบรรยากาศอันสวยงามที่ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม
เป็นหยังย่างถ่ายดูแท้ ยูทูบเบอร์ขึ้นแพนำผมบ่
แม่น
ขึ้นแพนำผมบ่
ครับ ครับ เดี๋ยวลงบ่อนำแหละ
ลงบ่
แม่น เดี๋ยวจะลงบ่อนำ
หมานบ่ล่ะ
เออ
ผม
เดี๋ยวอันถ้าได้ตัวใหญ่ๆ เลย เย้ ไปสิจะได้เอากล้องไปส่อง บรรยากาศยามเช้าๆ หาพ่อใหญ่อ้วน เดี๋ยวหน้ามาพี้พ่อใหญ่อ้วน ก่อนจะลงบ่อนี่ ก่อนจะลงบ่อ พ่อใหญ่อ้วนกำลังแต่งโตพี่น้อง
หาหมู่เต้น
สู้ตาย สู้ตาย
มื้อนี้มันหมานเนาะมื้อนี้เนาะ
มื้อนี้มันหมานมื้อนี้
เออ มันหมาน มื้อนี้บ่าวมนต์คนเหล่านาดบ่ได้ลงบ่อนำเพิ่นดอกพี่น้อง มาถ่ายคลิปอย่างเดียว บรรยากาศยามเช้าๆ
ครีเอเตอร์พ้อกัน
มาพ้อครีเอเตอร์คือกันพี่น้อง บรรยากาศอันสวยงาม ที่บ่อปลาพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆ พี่น้อง ก่อนจะลงบ่อหาปลา ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศตอนเช้าๆ ก่อนจะลงบ่อมื้อนี้ มีทีมงานหลายพี่น้อง
เอาจังหวะนี้มันสิได้เต้นออก
เอาเลย เอาเลย บรรยากาศก่อนจะลงบ่อพี่น้อง
คุณนั่งนิ่งแท้ เจ้าบ่อยากไปเหยียบคอเจ้าติ แม่ค้าเป็นตาจ่อยไว้แต่ยัง
<laughs> ออกกำลังกายเลยติ
ได้หุ่นดี
มาฮอดนี่ก็ขอจบคลิปก่อนพี่น้อง ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำเด้อพี่น้อง ขอขอบใจผู้ที่เข้าเบิ่งเข้าชม